อย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวนกมีเวลาอีก ไม่มากนะ ตอนนี้ขออนุญาตเป็นการเปิดเวทีด้านล่างเนาะ ส่งสัญญาณไปยังผู้ช่วยทั้งหลาย ใครอยากจะมีข้อเสนอแนะที่ต่อเนื่องจากที่เราคุยกันบนเวทีย้ำนะที่ต่อเนื่องกับสิ่งที่คุยกันบนเวที เชิญได้เลยค่ะ ยกมือเลย เดี๋ยวจะมีคนส่ง มีอาวุธไหมหนอไม้ลอย ไม่มีมีไม้สาย เชิญตรงนี้ก็ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณท่านผู้จัดครับ หัวข้อนี้เป็นหัวข้อที่ทำให้ประเทศเรามีความหวังว่าเป็นจะเป็นประเทศที่น่าเที่ยวอีกอีกมากขึ้นนะครับ แต่ว่าเท่าที่ฟังมาทั้งหมดเราพยายามจะรักษาแหล่งมรดกวัฒนธรรมและชุมชนของเรา เราพยายามทำให้ชุมชนเราเข้มแข็ง ทำให้ วัฒนธรรมของเรายังสามารถสืบต่อไปได้ ปัญหาที่ท่านวิทยากรแนะนำมาทั้งหมดเนี่ยเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นจริง และเราทุกคนก็ยอมรับว่ามันต้องหาวิธีแก้ไขเยอะ โดยเฉพาะยิ่งอาจารย์ได้แนะนำเรื่องเกี่ยวกับ ภูมิทัศน์ต่างๆนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ เกิดขึ้นในกทมเราคือคนที่พยายามอนุรักษ์ก็พยายามอนุรักษ์ แต่ประชาชนเราส่วนอีกส่วนหนึ่งกลับไม่คิดอย่างนี้นะครับ เขาคิดถึงการเป็นอยู่ส่วนตัว เอาง่ายๆ ขณะนี้เรามีการแนวที่จะต้องทำสะพานเพิ่มขึ้น เพื่อ การรักษาเกี่ยวกับเรื่องของการจราจรแก้ไขปัญหาจราจร โดยการที่จะพยายามจะสร้างสิ่งต่างๆขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นสะพานเป็นถนน สิ่งเหล่านี้หลายๆครั้งนะครับที่ทำถนนหรือทำสะพานมันก็พาดผ่านไปโดนที่ที่เป็นมรดกวัฒนธรรมของเรา คลองสานเขตคลองสานตะกี้ที่บอกว่ามี เยอะแยะเลยวัดสุเหร่าวัดอะไรต่ออะไรเยอะแยะแหล่งวัฒนธรรมเยอะแยะเลยนะครับ กำลังจะมีสะพานเพิ่มขึ้นอีกสี่สะพาน นะครับสาเหตุเป็นเพราะว่า มีความแออัดของคนที่เข้าไปอยู่ในนั้น แล้วทุกคนก็ต้องการการจราจรเพิ่มขึ้นนะครับจะสร้างไปแล้วผมก็ไม่ทราบว่าสะพานเหล่านั้นสร้างขึ้นไปแล้ว วัดเสวตฉัตรหน้าตาจะเป็นยังไงต่อไปนะครับวัดนู้นวัดนี้หรืออะไรที่จะข้ามไปสะพานที่ข้ามไปถนนจะเป็นยังไงเราจะเราไม่ทราบว่าจะเกิดขึ้นไงตัวอย่างที่เห็นชัดเจนที่สุดตอนที่ผมเป็นเด็กๆผมขึ้นขึ้นรถแล้วข้ามสะพานพุทธมาฝั่งธนสิ่งที่ผมเห็นตรงหน้าคือ วงเวียนเล็ก แล้วก็วงเวียนใหญ่สามารถตอนลงสะพานพุทธนะครับมองเห็นชัดเจนเลยปัญหาจราจรมาเราสร้างสะพานพระปกเกล้าใช่ไหมครับ สะพานพระปกเกล้าปิดเลยครับตอนนี้ลองลองข้ามสะพานพุทธเรามองไปสิครับไม่เห็นวงเวียนใหญ่แล้วครับเห็นสะพานพระปกเกล้าปิดอยู่ นะครับซึ่งเป็นการหมกเม็ดของการสร้างเพื่อบอกว่าเราแก้ไขปัญหาจราจร เราจะเลือกเอาปัญหาการเป็นอยู่ปัจจุบันโดยทิ้งมรดกวัฒนธรรมและชุมชนของเราหรือว่าเราจะเอาความสะดวกในชีวิตซึ่งจริงๆการแก้ไขปัญหาจราจรไม่ใช่เรื่องของการสร้างถนนแต่เป็นการสร้างวินัยหรือการสร้าง การสัญจรโดยทาง รถสาธารณะให้มากขึ้นนะครับเพิ่มรถเมล์ให้เยอะขึ้นรถมันจะได้ติดมากขึ้นคนจะได้เลิกขับรถส่วนตัวใช่ไหมครับตอนนี้รัฐบาลบอกว่ารถรถคันแรกออกมาเนี่ยเยอะแยะทำให้คนบอกว่านี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นรัฐบาลก็เอาเลยครับแทนจะสร้างสะพานหรือว่าทำถนนเอางบตรงนั้นนะฮะสร้างรถเมล์เพิ่มขึ้นไปเลย สองพัน คัน ห้าพัน คันให้มันวิ่งให้มันติดกันเยอะๆนะมันยิ่งติดคนก็จะเลิกขับรถส่วนตัวแล้วคนก็จะได้ใช้รถสาธารณะนะครับแล้วก็รถจะไม่ติดใช่ไหมครับนี่คือสิ่งที่วิธีแก้ไขตั้งเยอะแยะที่จะทำได้คุณเก็บที่ค่าจอดรถในในห้างสรรพสินค้าให้แพงๆชั่วโมงละร้อย ใครจะขับรถไปห้างสรรพสินค้าครับก็ไม่มีใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นรถก็จะน้อยลงในถนนและสิ่งเหล่านี้มีวิธีแก้ไขปัญหาเยอะแต่ปัญหาเหล่านี้กลับที่มีคนที่มีรถอย่างผมอย่างใครหลายๆคนก็บอกว่าแก้ไขปัญหาจราจรหน่อยสิสร้างสะพานหน่อยสิแล้วเราก็ทิ้งแหล่งมรดกวัฒนธรรมและชุมชนของเราไปนะครับผมอยากฝากตรงนี้ไว้ให้ทุกคนลองลองคิดว่าในขณะที่หลายๆท่านพยายามที่จะแก้ไขปัญหาเหล่านี้เรามองอีกด้านหนึ่งด้วยว่า มันมีสิ่งต่างๆที่เป็นเอฟเฟกต์เข้ามาในการแก้ไขของคุณอยู่นะครับคุณพยายามอนุรักษ์รักษาแต่ก็จะมีคนอีกกลุ่มหนึ่ง ที่คิดว่าถ้าทำสะพานมันก็มีส่วนแบ่งกี่เปอร์เซ็นต์เข้ามาเขาก็เอาสะพานเข้ามาแทนนะครับสิ่งเหล่านี้ ฝากไว้ว่า อย่าคิดในแง่บวกอย่างเดียวลองคิดในแง่ลบดูว่า คนอื่นเขาคิดยังไงนะครับแล้วเราจะหาทางที่ที่แก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้ดีขึ้นนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะมีท่านอื่นเชิญค่ะ เชิญค่ะ วิทยากรก็เก็บข้อสังเกตต่างๆและใครอยากจะต่อด้วยเรื่องไหนก็เชิญเลยนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณทาง กรมศิลปากรนะครับที่จัดเวทีวันนี้ ผมฟังฟังดูตั้งแต่เช้าแล้วก็หวังว่าจะเก็บเกี่ยวอะไรเป็นความรู้มาฟังคุณสุจิต ก็เลยนึกว่าเอ๊ะคุณสุจิตเมื่อเช้าแกกินยาไม่ได้เขย่าขวดหรือเปล่า นะฮะแต่มานั่งนึกได้อีกทีว่าเออพอผมฟังถึงขนาดนี้แล้วว่าเออผมก็เป็นอย่างแกแล้วนะผมว่าขายแม่งให้หมดซะดีกว่านะเนี่ยตอนนี้นะฮะเออผมฟังเนี่ยนะผมเอางี้แล้วกันนะฮะว่ามันมี keyword อยู่ สามสี่ คำตรงนี้นะฮะที่อยากจะ เอ่อให้เราคิดไปพร้อมๆกันนะฮะเอ่อก็คือว่าคำว่าชุมชนโบราณ นะฮะชุมชนโบราณนี่เราหมายถึงอะไรเราหมายถึงบ้านเราหมายถึงคนด้วยป่ะ คนด้วยใช่ไหมฮะโอเค โน้ตไว้นะฮะคนด้วยนะครับ ในขณะเดียวกันเราพูดถึงการอนุรักษ์ แหล่งมรดกวัฒนธรรมผมเห็นแต่อาคาร นะฮะภาพคนไม่มีแล้ว เราพูดถึงเรื่องเมื่อเช้าพูดถึงเรื่องของการท่องเที่ยว ใครเที่ยว ทำไมต้องเที่ยวด้วย มันไม่รู้จักอยู่บ้านอยู่ช่องกันบ้างอ่ะ ฮะ รวยกันนักไง เอางี้ ผมขอขอผมขอมองอย่างนี้นะฮะว่าไอ้แนวคิดในเรื่องการอนุรักษ์เนี่ยเราเคยมองกันบ้างว่าคนที่เป็น partnership หรือว่าคนที่เป็น stakeholder ทั้งหลายเนี่ย มีแนวคิดในการอนุรักษ์เหมือนกันหรือเปล่า กรมศิลปากร ทำงานอนุรักษ์มาตั้งแต่สมัยสมเด็จกรมพระยาดำรง ตั้งแต่ก่อนที่คนไทยจะรู้จักคำว่าอนุรักษ์ซะด้วยซ้ำ อนุรักษ์อะไร ซาก ไม่มีคนครับ ซากโบราณสถานฮะเพราะฉะนั้นกรมศิลปากรถนัด นะฮะอย่างมากกับการอนุรักษ์ซาก ไม่โทษหรอกเพราะอาชีพเขาเป็นอย่างนั้น ผมก็ถูกอบรมมาอย่างนั้นให้อนุรักษ์ซาก จนกระทั่งทนไม่ได้อะเลยไปทำอย่างอื่นดีกว่าเอาละทีนี้อีกอันหนึ่ง อีกกลุ่มหนึ่ง ที่เข้ามามีบทบาทคือในสายนอกจากในสายของนักโบราณคดีของกรมศิลปากรแล้วเนี่ยคือสายของผังเมืองและสถาปัตย์ ผมถามอย่างนี้ว่าสายนี้เนี่ยเกิดขึ้นมาจากอะไร ถ้านึกย้อนกลับไปเนี่ยนะฮะ คงจำได้คนสองคนสิริชัยนฤมิตเลขาการกนิษฐิมชิรนันท์ นึกออกไหมฮะ สองคนนี้ทำอะไร ชมรมอนุรักษ์ศิลปกรรมในสมาคมสถาปนิกสยาม เขาชอบ ในเรื่องของตึกเก่าๆอะไรเก่าๆแล้วสองคนนี้ก็คือเป็นบูรพาไม่รู้ละอาจารย์โคตรง่าวอาจารย์ในสายของผังเมืองใช่ป่ะ ยังมีชีวิตอยู่ครับนิธิมชิรนันท์ยังมีชีวิตอยู่อยู่ที่เชียงใหม่ นะครับ สร้างผังเมืองขึ้นมาใน generation แรกแล้วบอกได้เลยว่าคนรุ่นนั้นนั้นน่ะเขามีความคิดบริสุทธิ์ในการอนุรักษ์สิ่งเหล่านี้ไว้ แต่ปรากฏว่ามันขัดกับกรมศิลปากรก็คือว่าอะไรกฎหมายอยู่ที่กรมศิลปากร แต่ละกรมศิลปากรก็บอกว่าเฮ้ยมันยังไม่ถึงร้อยปีว่ะอนุรักษ์ไม่ได้ปล่อยแม่งทุบเถอะ รออีก สามสี่ ปีก่อนแล้วถึงร้อยปีแล้วก็มาพูดกันใหม่หรือบอกไอ้นี่มันไม่สวยอ่ะเอาเก็บไว้ทำไม เพราะฉะนั้นความสวย กับความเก่า คือคุณสมบัติของการอนุรักษ์ไม่ใช่หรอครับ ไครทีเรียมีอีกเยอะ เราไปเซ็นมรดกโลกไว้มีตั้ง แปดเก้า ประการนะฮะ หนังสือที่แจกนั่นน่ะ appendix แรกนั่นน่ะเปิดดู ไครทีเรียในการอนุรักษ์ของมรดกโลก ไม่ใช่เฉพาะเก่ากับสวย เพราะฉะนั้นในสายนี้เนี่ยเขาเริ่มมาจากการเสียดายตัวอย่างทางสถาปัตยกรรม เอาไว้ให้ลูกหลานดูเอาไว้สอนหนังสือ ไปไปมาคนพวกนี้เนี่ย ถูกบิด ขายครับ สินค้าทางวัฒนธรรมเริ่มเข้ามา คณะกรรมการกรุงรัตนโกสินทร์ ขายหมดเลยทีนี้ขายจิ๊บหายเลย ไม่ได้อนุรักษ์เพื่อเก็บไว้ให้ลูกหลานเพื่อการศึกษาอีกต่อไปแล้ว ผมถึงได้มานั่งคิดว่าคุณสุจิตกินยาขวดถูกแล้วผมขอกินมั่ง ขอกินสักถ้วย โอเคนะฮะอีกสายหนึ่งคือสายของสิ่งแวดล้อมและการท่องเที่ยว หลังสงครามโลกครั้งที่สองมายังไม่เท่าไหร่ คนไทยได้กลิ่นเงินจากการท่องเที่ยว แต่เริ่มเอาจริงเอาจังหลังสงครามเย็น ขายแม่งหมดลูกสาวยังขายเลยเข้าซ่อง นะฮะโอเคดีเหมือนกัน สายนี้เป็นสายที่โรแมนติก nostalgia โหยหาอดีตซึ่งมันเคยมีตัวตนอยู่จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่กูอยากให้มันเป็นอย่างเงี้ย ฝากไว้เลยนะครับเพราะฉะนั้นทีนี้อย่างนี้เมื่อเช้านี้ในฐานะที่ไม่ได้พูดไม่เปิดโอกาสผมพูดไม่รู้ว่ายังอยู่กันหรือเปล่าแต่ทราบว่าคงยังอยู่บ้าง ผมเสียใจสองอย่าง คือคุณโทษชาวบ้าน ทัศนคติอย่างนี้ราชการไม่ควรมี โทษชาวบ้านและชาวบ้านไม่มีสำนึก เรื่องนั้นเรื่องนี้ ผมเชื่อว่าเขามี แต่เขามีข้อจำกัด เขามีข้อจำกัดเดี๋ยวผมจะพูดถึงข้อจำกัด บ้านไม่เป็นระเบียบ ชุมชนรกสกปรกเลอะเทอะทรุดโทรม ผมถามนิดนึงเถอะว่าที่ที่เขาอยู่นั่นน่ะเขามีกรรมสิทธิ์หรือเปล่า เขามีความมั่นคงในที่อยู่อาศัยไหม โชห่วยจะเป็นโชว์สวยได้ต่อเมื่อมันมีความมั่นคงในที่อยู่อาศัย คุณเสียเงินไปประมาณ แปดหมื่น เพื่อเพื่อเพื่อซ่อมที่อยู่อาศัยหรือทำร้านโชห่วยของคุณเนี่ย อีกปีหนึ่งถูกไล่ที่เนี่ยคุณจะทำไหม เพราะฉะนั้นความ มีสุนทรียภาพความงามในชุมชนคุณจะโรแมนติกยังไงก็ตามมองในเรื่องกรรมสิทธิ์ที่ดินด้วย แล้วพูดถึงเรื่องของการโอนสิทธิ์ผมกลัวมาก เพราะอะไรรู้ไหมฮะ ผมทำงานกับสลัม ผมทำงานกับชุมชนที่ถูกพระไล่ที่ นึกออกไหมครับ แล้วสิ่งนี้คือสิ่งที่น่ากลัวมากที่สุดเพราะอะไรเพราะวัดอยู่ในชุมชน อยู่ในย่านชุมชน ที่ดินของวัดมีมหาศาล วัดในเมืองไทยมีทั้งหมดเท่าไหร่ครับ แปดหมื่น กว่าวัดไม่รวมถึงสำนักสงฆ์ ที่ดินมหาศาล แล้วเชื่อไหมครับวัดยานนาวา วัดยานนาวาผมม็อบอยู่สองปี จนกระทั่งนายทุนถอนทุนออกไปเดี๋ยวนี้ยังสร้างไม่ได้ยังเป็นที่จอดรถอยู่ นายทุนมาจากไหนรู้ไหมครับ ฮ่องกงกับสิงคโปร์ ผมม็อบจนกระทั่งทุนถอนเพราะว่าดอกมันท่วม ไม่กล้าลง สิ่งที่ผมกำลังจะพูดต่อไปก็คือว่าถ้าเรายอมให้วัดมีกรรมสิทธิ์ หรือสามารถทำอะไรได้ตามใจชอบ โดยอำนาจของผู้เอ่อเอ่อเจ้าวาดเพียงคนเดียวแล้วก็เรามีนโยบายการใช้ที่ดิน แปดหมื่น นโยบายในประเทศไทย นายทุนต่างชาติ เขมือบหมดเพราะว่าคุณจะเอากรรมสิทธิ์ นะฮะ ได้ง่ายๆโดยการเอาอะไรก็แล้วแต่ยัดใต้โต๊ะใส่บาตรพระเจ้าวาด แล้วรับรองได้ คุณจะทำอะไรก็ได้ เห็นมาเยอะผมมีคดีที่ดินที่พระไล่อยู่เนี่ยประมาณสองร้อยคดีอยู่ในมือในขณะนี้ นายทุนทั้งนั้น นายทุนต่างชาติทั้งนั้นที่มาครอบครองที่ดินวัดในชุมชนเพราะอะไรเพราะในขณะนี้เนี่ยที่เอกชนเนี่ยคุณไม่มีปัญญาซื้อหรือเช่าแล้ว คุณมีเงินเขาก็ไม่ให้ <coughs> เขาก็ไม่ให้เช่า เขาก็ไม่ให้ซื้อเขาก็ไม่ขายให้ ที่วัดไงครับ โอเคนะฮะ ทีนี้อีกอันหนึ่งที่ผมอยากจะนั่นก็คือว่าในเรื่องการท่องเที่ยวเนี่ย ผมถามว่าใครเที่ยว เพราะอย่าลืมว่าเราจะส่งเสริมการท่องเที่ยวเนี่ย เป้าหมายเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับระหว่างทัวร์ในคือคนไทยด้วยกันเองกับทัวร์ที่มาจาก โอเวอร์ซี เขาต้องการดูสิ่งต่างกัน เพราะฉะนั้นในการอนุรักษ์ ในการเก็บ เก็บไม่เหมือนกัน จุดมุ่งหมาย เที่ยวเพื่ออะไร ถ้าเผื่อเที่ยวภายใน ผมส่งเสริม นะครับคนมันจะได้รู้จักกันมันจะได้เรียนรู้วิถีชีวิตในย่านต่างๆแล้วเอากลับไปใช้ แต่เท่าที่ผ่านมานั้นน่ะการลงทุนในเรื่องการท่องเที่ยว หวังเงินต่างประเทศทั้งนั้นเพราะคนไทย ให้ผลตอบแทนต่ำ การท่องเที่ยวภายใน แล้วคุ้มไหมฮะ กับไอ้สิ่งที่เกิดขึ้น ผมเป็นคนม็อบ เอฟ วัน เองที่อนุสาวรีย์ กับป้านิด ผมม็อบแม่งเลย เพราะฉะนั้นสิ่งนี้เนี่ยถามว่าเอาละ อะไรคือทรัพยากรในการท่องเที่ยววัดวัง บ้าน แต่ในขณะเดียวกัน ข้อบังคับกทมห้ามมีตลาดสด ในเขตเมืองเก่าไปเปิดดูครับ คลองแม่น้ำ ว่างๆค่ำๆรอให้มืดนะเห็นเรือดิสโก้ น้ำเจ้าพระยาเหมือนวัดมันหลุดลอยน้ำมา ใหญ่มหึมามาเลยเสียงลั่นมาเลยปลาเปลือตกใจที่อดตดหายหมด เอาไหม ไม่รู้อ่ะผมไม่ทราบ แล้วผมถามตรงนี้อย่างว่าธุรกิจการท่องเที่ยวให้อะไรกับชุมชนบ้างที่เข้าไปกอบโกยจากเขาเนี่ย ธุรกิจท่องเที่ยวให้อะไรในเรื่องของการอนุรักษ์โบราณสถานบ้าง ผมพูดมา ยี่สิบ ปีว่าชุมชนเนี่ยควรจะเก็บเงินค่าเข้าเที่ยว คุณเอานักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยว เขากำลังนั่งซักผ้านุ่งกระโจมอกอยู่เสือกชะโงกหน้าเข้าไปถ่ายรูป ไพรเวซี่มันอยู่ตรงไหนคุณก็ไปรบกวนวิถีชีวิตของเขา ก็ไม่เอาสากกระเบือขว้างออกมาก็ดีนักหนาแล้ว ผมว่าเรากำลังลุกลานวิถีชีวิตของชุมชนฝากให้คิดในแง่นี้ด้วยนะฮะว่าเราจะเอายังไงกันแน่เพราะเราพูดหลายๆเรื่องประหนึ่งว่าเป็นเรื่องเดียวกัน ออกไหมฮะ ออกไหมครับเอาให้เป็นเรื่องๆไม่งั้นไม่มีทางหาข้อยุติได้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะมีท่านอื่นอีกไหมคะ มีท่านอื่นอีกหรือไม่ค่ะ เชิญค่ะ สั้นกว่าอาจารย์ปฐมฤกษ์นิดนึง
ครับ ขอบคุณนะฮะท่านผู้ดำเนินรายการผมเกรียงไกรนะฮะ ก็ขอขอบคุณอาจารย์ปฐมฤกษ์ ที่มาเปิดเผยอะไรอะไรต่ออะไรให้เราได้รับทราบนะฮะ เออคำนี้ผมก็ คืออาจารย์แดงได้พูดถึงการรักษาสมดุล ระหว่างอาคารเก่ากับการพัฒนา คราวนี้ก็เลย มาถึงว่าระหว่างกทมกับกรมศิลป์เนี่ย ตกลงใครจะไปตกลงกับใคร หรือว่าต่างคนต่างใจเฮ้ยหรือต้องมาหาว่า อัวใหญ่กว่าลือหรือลือใหญ่กว่าอัว ตกลงต่างคนต่างตั้งป้อมใช่ไหมฮะว่าลือจะพัฒนาแต่อัวจะอนุรักษ์
อาจารย์อาจารย์
ตกลงมันจะพบกันได้ไหมฮะ ก็ก็อยากจะเรียนถามวิทยากรบนเวทีด้วย
คือ
ว่าสองหน่วยงานจะเชื่อมโยงกันได้หรือเปล่าหรือต่างคนต่างตั้งท่าว่าให้ลือต้องมาหาอัวเว้ยอัวใหญ่เว้ยเออหรือไม่มาอัวไม่ร่วมมือหรือ ข้อเท็จจริงเป็นแบบนี้หรือเปล่าครับขอบคุณครับ
คือไม่รู้วิทยากรคนอื่นตื่นเต้นไหมแต่ดิฉันพิธีกรตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นยิ่งกว่าเขาจะร่วมมือกันหรือเปล่าอีกอะ เออ อะ เลย สงสัยตื่นเต้นพอกัน ไม่รู้ใครจะพูดต่อเลย อ่าสำหรับน้องเองนะคะน้องก็มองว่าจริงๆสรรพสิ่งมันเชื่อมโยงกันแหละแต่ถ้าจะเสนอว่าให้พูดกันเป็นเรื่องๆไปเนี่ยสิ่งที่น้องคิดว่าวันนี้เป็นรูปธรรมน่าสนใจนะก็คือมันจะมีชุมชนย่อยๆจำนวนมากที่อึดอัดกับสภาพชีวิตที่ตัวเองอยู่แล้วก็จะทำยังไงถึงจะดูแลชุมชนให้ดีไม่รู้จะโรแมนติกหรือไม่โรแมนติกเพราะชีวิตจริงมันไม่โรแมนติกหรอกมันทุกข์อ่ะ มันกำลังลำบากอยู่อะแต่ว่าฝันถึงสิ่งที่ดีขึ้นนะเนาะคราวนี้ประเด็นก็คือว่าถ้าเป็นรูปธรรมอย่างเช่นชุมชนบอกว่าเอาละถ้าชุมชนกลับมาคุยกันเองว่าอยากจะพัฒนาชุมชนหรือรักษาหรือฟื้นฟูอะไรแล้วจะไปเชื่อมกับใครอย่างไรได้บ้าง มันก็อาจจะเริ่มต้นจากชุมชนนี่แหละต้องหาทางเชื่อม ผู้ใหญ่ก็ต้องหาทางเชื่อมกันใช่ไหมเหมือนคำถามของอาจารย์เกรียงไกรเมื่อกี้ถามว่าตกลงใครใหญ่ไม่มีใครใหญ่หรอกก็ทำงานด้วยกันเถอะก็คิดอย่างนั้นนะ อ่ะดาวลงเล็กน้อยเผื่อวิทยากรคนอื่นอยากจะตอบอะไรที่ที่จำได้บ้างสองสามท่านที่พูดไป มีไหม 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 อาจารย์นิรมลคว้าไมค์แล้วนกนกต่ออีกนิดเดียวอาจารย์อาจารย์คะ
ค่ะ เดี๋ยวให้ข้อมูลนิดนึงแล้วกันนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์ขอนิดนึง นิดนึงนิดนึงนกนกนก คือที่บอกว่าสรรพสิ่งเชื่อมโยงกันเพราะเห็นละ รักษาคลองแต่ต้องสร้างเขื่อน จะรักษาชุมชนสะพานมารถไฟฟ้ามา อย่างอื่นมาอีกมาก มีคำถามอื่นอีกว่าพัฒนาไปเพื่อให้โรแมนติกให้มันดูสวยๆคนมาถ่ายรูปขึ้น Facebook หรือว่าพัฒนาเพื่อให้ชุมชนอยู่อย่างมีความสุขอย่างไรใช่ไหมมันก็มีคำถามเยอะแยะประมาณนี้แหละทั้งกายภาพและทางวิถีชีวิตสังคมเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่เราพยายามรวบรวมจากสิ่งที่หลายๆคนแสดงความคิดเห็นอยู่เนาะก็ไม่รู้ว่าเป็นประเด็นเดียวกับที่อาจารย์นิรมลจะพูดหรือเปล่าเชิญค่ะ
แค่ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนิดเดียวนะคะเมื่อกี้อาจจะพูดเร็วไปเรื่องของการถ่ายโอนสิทธิ์นะคะคือ ที่ธรณีสงฆ์เนี่ยก็เป็นที่วัดนะคะคือตามกฎหมายตอนนี้นะคะถ้าเราพูดคือ เราอาจจะต้องพูดบนหลักการที่มันเป็นจริงอยู่ในปัจจุบันนะคะไอเดียของถ่ายโอนสิทธิ์เนี่ยค่ะคือว่าถ้าวัดเนี่ยนะคะโดยเฉพาะวัดที่ ตั้งอยู่นะคะ ในพื้นที่ที่มีศักยภาพในการพัฒนาสูงเนี่ยบางทีท่านเจ้าอาวาสเนี่ยนะคะ ท่านอาจที่จะคิดนะคะเรื่องของการที่จะเอาตรงๆเลยก็ไล่รื้อชุมชนแล้วก็เอาที่ดินมาพัฒนาใช่ไหมคะแต่ทีนี้เนี่ยจริงๆแล้วแต่อันนี้เนี่ยจะบอกก่อนว่ายังยังคือไม่ผ่านนะคะคือไม่มีอยู่จริงแต่ว่าต่างประเทศเนี่ยเขาทำกันแล้วมันเป็นเครื่องมือที่มีพลัง มีมีประสิทธิภาพสูงมากนะคะในการที่จะอนุรักษ์ไอ้พวกมรดกโบราณสถานเนี่ยในพื้นที่ที่ใจกลางเมืองนะคะถ้าอันนี้ค่ะ ที ดี อาร์ เนี่ย Transfer Development Right เนี่ยนะคะถ่ายโอนสิทธิพัฒนาเนี่ยสามารถบังคับใช้ได้จริงเนี่ย ย้อนกลับไปเนี่ยจริงๆแล้วอาคารหวังหลีเนี่ยข้างวัดยานนาวาก็อาจจะไม่ต้องถูกรื้อถอนก็ได้นะคะเพราะว่าวัดก็อาจจะไม่จำเป็นว่าจะต้อง รื้อเอาที่ดินมาพัฒนาแต่ว่าเป็นการขายนะคะไอ้สิทธิของสิทธิอากาศเนี่ยที่มันมีสิทธิในการพัฒนาสูงๆเนี่ยค่ะนะคะไปให้ที่อื่นแล้วก็เอาเงินมานะคะอันนี้เป็นเครื่องมือที่ ในต่างประเทศเนี่ยที่เขาอนุรักษ์อะไรกันได้เนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะเขาก็พยายามคิดค้นวิธีอะไรต่างๆนานาตอนแรกบังคับอย่างเดียวนะคะบังคับอย่างเดียวก็อาจจะไม่พอนะคะไม่สามารถที่จะจูงใจให้คนมาร่วมอนุรักษ์ได้มันก็จะมีมาตรการเชิงบวกเนี่ยแหละค่ะเพราะว่าเราก็ต้องอยู่ในโลกของความเป็นจริงนะคะในพื้นที่ที่มันมีราคาที่ดินสูงมากๆเนี่ยอย่างในกทมเนี่ยนะคะแล้วถ้าเกิดว่าไม่มีเครื่องมือเหล่านี้เนี่ยเราก็จะเห็นเนี่ยแหละค่ะบ้านเก่าอะไรที่มันถูกรื้อไปทำสร้างตึกอะไรหน้าตาเอ่อ อาจจะสวยบ้างไม่สวยบ้างนะคะหมายถึงว่าไอ้มรดกวัฒนธรรมเนี่ยมันก็คือจะถูกทำลายลงไปเรื่อยๆนะคะถ้าถ้าเกิดไม่มีเครื่องมือเหล่านี้นะคะ ทีนี้อีกอันนึงอะค่ะที่เมื่อกี้มีท่านที่พูดนะคะคือที่ถามขึ้นมาที่ให้คอมเมนต์มาคือ เอ่ออันนี้เนี่ยนะคะได้กรอบไปตั้งแต่ต้นแล้วว่าคือเป็นเครื่องมือเรื่องกายภาพนะคะเฉพาะกายภาพเพราะว่าเรื่องของคนเนี่ยมันต้องเป็นอีก session อย่างที่ท่านว่านะคะเรื่องของคนเรื่องวัฒนธรรมเนี่ยมันมีเครื่องมือที่ต่างออกไปเลยนะคะอันนี้แต่ว่ายังไงก็ตามนะคะคือก็เป็นทั้งสถาปนิกแล้วก็เป็นผังเมืองนะคะก็ยังก็ยังเห็นนะคะว่ากายภาพเนี่ยมีความสำคัญนะคะ แล้วก็เป็นหน้าที่ของพวกที่เนี่ยแหละค่ะสถาปนิกกับนักผังเมืองเนี่ยนะคะหรือภูมิสถาปัตย์เนี่ยที่จะสร้างสรรค์ ไอ้พื้นที่นะคะสภาพแวดล้อมเนี่ยให้มันมีความสวยงามโดยเฉพาะรอบๆพื้นที่ที่เราเห็นว่ามีคุณค่าเนี่ยไม่งั้นเนี่ยถ้ามันเหลือแต่ความทรงจำเนี่ยเรื่องบอกเล่าเนี่ยผ่านไปสักห้าปีสิบปีคนก็ลืมแล้วค่ะ อย่างเช่นเนี่ยค่ะอัมสเตอร์ดัมปากพระวานหรืออะไรเนี่ยคือถ้ามันหรือแม้กระทั่งหลังบ้านดิฉันเนี่ยคือศาลาสีหน้าแต่ก่อนก็ไม่ได้สนใจอะไรนะคะอย่างที่เมื่อกี้ก็มีความรู้ดีๆใหม่ๆมาเยอะแยะนะคะมันอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นเป็นวัดที่เก่ามากนะคะเป็น origin ของกรุงธนบุรีก็ได้นะคะตรงนั้นเนี่ยมีวัดอยู่แล้วตรงหน้าวัดเนี่ยนะคะวัดก็หันหน้าออกออกแม่น้ำออกออกคลองคลองบางหลวงแล้วหน้าคลองบางหลวงตรงคลองบางหลวงเนี่ยมันก็จะมีคลองเล็กๆเนี่ยเชื่อมไปที่วัดท่าพระ คิดเอาเองนะคะว่าเอ้ยแต่เดิมเนี่ยมันอาจจะมีเขาเรียกอะไรเป็นทางเข้าเหมือนถนนนะคะเข้ามาเล็งกับวัดตรงๆเลยนะคะแต่ปัจจุบันตรงนั้นเนี่ยมีความทรุดโทรมมากนะคะก็เป็นบ้านเก่าแล้วก็คนก็ไม่อยู่แล้วเพราะว่าเข้าเข้ายากออกยากนะคะแล้วก็สภาพมันก็มองจากริมแม่น้ำก็ไม่ได้สวยงามอะไรนะคะแล้วก็มันก็เหมือนกับพร้อมที่จะถูกรื้อออกไปนะคะคืออันนี้ค่ะคือถ้าไม่มีอาจารย์ด้วงหรืออาจารย์เอ่อ อาจารย์รุ่งโรจน์นะคะไปชี้ให้ดูไปเล่าเนี่ยนะคะในพื้นที่เนี่ยมันก็จะไม่มีใครเข้าใจนะเพราะว่าไอ้เรื่องกายภาพเนี่ยมันหายไปแล้วมันเหลือแต่ความทรงจำมันเหลือแต่คำบอกเล่ามันไม่มีพลังในการที่จะอธิบายแล้วก็มันไม่สามารถที่จะ convince สังคมหมู่มากเนี่ยให้เข้ามาช่วยนะคะ เนี่ยค่ะนักอนุรักษ์เนี่ยช่วยกันอนุรักษ์ได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยังในมุมของคนที่ทำงานเรื่องกายภาพเนี่ยก็ยังเห็นว่ากายภาพเนี่ยมีความสำคัญแต่นั่นไม่ได้หมายถึงว่าทำกายภาพแล้วจะไม่ได้ดูคนนะคะคนเราก็ดูแต่ว่าคนที่มีความรู้มีความสามารถนะคะเฉพาะเรื่องของคนเนี่ยก็ให้เขาทำไปนะคะ ก็เท่านี้ค่ะ
แอบดูนาฬิกาก็หมดเวลาแล้ว โอ้แต่จริงๆอยากจะคุยต่ออีกนิดนึงเนาะประเด็น keyword ที่สำคัญนะคะที่นกวันนี้หลังจากได้ฟังไปแล้วเนี่ยก็ได้เห็นความรู้มากเลยตั้งแต่การกำเนิดขึ้นของเอ่อการดำรงอยู่ของเมืองบางกอกเนาะ เจ้าพระยาความปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงของปากแม่น้ำมาจนถึงปัจจุบันแล้วก็ได้เห็นสภาพปัจจุบันที่ อาจารย์ทั้งสองท่านเนี่ยได้ไปสำรวจมาว่าความเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้นเนี่ยทำให้การค้นหาร่องรอยเก่าเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากอยู่เหมือนกันนะคะแต่ก็ยังเห็นอยู่แล้วสิ่งสำคัญนกก็ตั้งเป็นคำถามไว้เหมือนกันเนาะเมื่อเราเห็นคุณค่าของสิ่งที่เคยมีแล้วเราอยากจะเอามาเล่าต่อเนี่ยมันมีวิธีการยังไงได้บ้างพระประแดงเก่าก็คงเล่ายากแล้วล่ะเพราะมันเปลี่ยนไปจนไม่รู้ถึงขั้นไหน คลองอ้อมบางกอกยังพอมีความหวังอยู่ ตัวคนในชุมชนเองก็อยากจะรื้อฟื้นแต่จะใช้วิธีไหน คำถามสำคัญที่ทางข้างล่างถามมาก็คือถามว่าแล้วถ้าได้เห็นเป็นรูปธรรมชัดเจนเรื่องการอนุรักษ์ ชุมชนวิถีแบบที่เราเห็นว่ามีคุณค่าจะต้องมีการประสานร่วมกันระหว่างกทมกับกรมศิลปากรคำถามก็ค่อนข้างเสียงดังเนาะท่านเนาะ แล้วเราจะร่วมมือกันอย่างไรต่อไปในอนาคตแต่งตั้งให้อาจารย์ปฐมฤกษ์และอาจารย์เกรียงไกรช่วยตามเรื่องนี้ต่อไปในอนาคต รวมทั้งพวกเราณที่นี้ด้วยนะคะน้องเองก็คิดว่ามาอยู่กรุงเทพครึ่งชีวิตตอนนี้ก็ถือเป็นสมาชิกของคนกรุงเทพแล้วล่ะนกก็คิดว่าหลายๆคนเราไม่ว่าจะอยู่ในกรุงเทพหรืออยู่ที่ไหนก็แล้วแต่เราก็คงมีภารกิจในการที่จะดูแลสิ่งที่เรา ต้องอยู่และดำรงชีวิตให้ดีที่สุดเท่าที่จะดีได้ด้วยวิถีทางต่างๆไม่ว่าจะเป็นม็อบจะเป็นพูดจะมาดำเนินรายการหรืออื่นๆวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะได้ความรู้มากมายจากวิทยากรขอบคุณผู้จัดด้วยค่ะ